ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่าพี่น้องครับมื้อนี้ไผอยากได้งัวงามนะครับเนาะกะสิพามาเบิงจากมาโนดฟาร์ม ทีนี้ก็เป็นงัวใหม่เด้อครับพี่น้องครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะอ่ามีงัวทองงัวแม่ลูกนี่ขั้นเทพด้วยนะครับเด้อผู้ใดอ่าหางัวหัวโล้นหาสีแดงใหม่ๆอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยว Boonchoo สิพามาเบิ่งในคลิปนี้นะครับเนาะกะสิมีแม่อ่าแม่ลูกอยู่สองคู่เป็นลูกเทพๆเลยนะครับเด้ออ่ะผู้ใดกำลังหาแบบมื้อนี้สิอ่าเป็นราคาเบาๆให้นะครับพี่น้องอ่ะนี่เด้อ พิกัดอยู่ที่บ้านสาบัว ตำบลกมลาไสยอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ่งรายละเอียดไกลๆกันที่หนึ่งนะครับเนาะพี่น้องนี่เบิ่งอ่าสองคู่นี่นะครับเด้อแม่ลูกอ่าที่ถึกใจพี่น้องนี่ตัวใดนะครับเนาะ Boonchoo สิพามาเบิ่งเอาในคลิปนี้นะครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้องครับ Boonchoo กะสิอ่าพาพี่พาน้องเนาะไปพูดคุยทักทายกับทางเจ้าของคอกครับ สวัสดีครับเก่งครับ
ครับสวัสดีครับมาโนดฟาร์มนะครับผมกับสวัสดี เอฟ ซี นะครับช่องพี่ Boonchoo นะครับแล้วก็ เอฟ ซี มาโนดฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็มีงัวแม่ท้องแล้วก็แม่งัวแม่ลูกลูกเทพๆเลยครับสีจัดๆเลยครับสำหรับผู้ใดมักสีจัดๆนะครับผมแล้วก็มีแม่ท้องแม่เขาแม่หนึ่งครับผม
ครับผม
ราคาก็บ่ถึงแสนจักตัวเลยครับมื้อนี้ครับ
อ่ะ
ก็เอาแม่ท้องก้อนก็ได้ครับผม
อ่ะนี่เด้อ
ครับเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง นะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เพิ่มตรงเบอร์โทรนะครับ Facebook มาโนดฟาร์มบาร์มันนะครับถ้าใครอยากมาเบิ่งตัวจริงนะครับพิกัดอยู่ที่บ้านสะบัวนะครับตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมถ้ามาบ่ถือกระจับ จี พี เอส มาโนดฟาร์มนะครับมาหอดเลยนะครับ
ครับ อ่ะเอาตัวแรกครับวันนี้ครับ
ครับเอาตัวแรกเลยครับ
ตัวแรกตัวนี้นะครับเป็นหัวโล้นเบื้องแล้วก็น่าจะงดงดทองแรกสาว
ครับ เป็นงัวสาวทองแรกครับผม
เออเขาท่องกับพ่อไดครับ
ท้องกับไอ้ฮิวโก้ครับผม
ท่องกับฮิวโก้นะครับพี่น้องจักเดือนละครับน้องเก่งครับ
ครับผม อ่าสองเดือนครับสองเดือนกว่า
ท่อง สองเดือนกว่าดีนะครับพี่น้องอ่ะด้านขวานอกต่างๆก็มีความลึกใหญ่หนาดีอยู่พี่น้องครับ
ครับ ตัวเพิ่นเป็นลูก เค เอฟ หกแปดมีใบนะครับผม
ตัวนี้เป็นลูกอ่าเคหกแปดมีใบนะครับเนาะบ่ท่านได้ตีเบอร์พร้อม
ครับ ครับ
ตัวใหญ่ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับน้องเก่งตัวนี้
ร้อยสี่สิบเจ็ดเบียดร้อยห้าสิบเลยครับ
อ่าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้องอันนี้ยังสิใหญ่ไปอีกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็นอ่าแค่ทองแรกอยู่นะครับพี่น้องครับนี่ด้านขวาบ่ปานบ่ด่างยืนยงยกใหญ่ๆ
แม่นครับ หนาครับสีดี
ยาวๆหนาๆอ่า เอาเอาราคาก่อนครับตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่
เอาเบาๆเลยครับหกหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
นี่หกหมื่นเก้าพี่น้องได้ตัวบักใหญ่ได้เป็นบรามันลูกผสมนะครับพี่น้องเกรดสูงแล้วเด้อครับเด้อ
ครับ ครับ สาวทองแรกเป็นลูกเคฟหกแปดมีใบมีหลอดให้นะครับ
อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวด้านซ้ายยังเบิ้งเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมอ่าสีผ้าพี่น้องนี่เบิ้งอ่ารายละเอียดง้อไก่ๆจักหน่อยก่อนนะครับเนาะเป็นอ่าหูสั่นหลังนี่ย่างแตกนะครับเด้อนี่เล็บบ่มีปัญหานะครับเนาะ
ครับ สีดีครับ
สีดีขอบหูดำบด นี่นะครับเนาะตัวใหญ่นะครับเนาะพี่พี่น้อง อ่ะถอยมาเบิ้งมุมนี่ให้เบิ้ง ชัดๆนะครับเบิ่งความสมส่วนเราจะพาอีเบิ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องอ่ะนี่นะครับการถ่ายผักเน่าตัดได้เพิ่นอ้วยอ่าข้าง
ไปไหนลูก
ซ้ายเบิ้งนะครับพี่น้อง อ่ะโอเคนะครับ นี่ด้านซ้ายนะครับ
ครับบ่มีนั่นเลยครับ
นี่ ยาวๆเนี่ยแหละพี่น้องครับ
สีดี
สีดีอันนี้หกสิบเก้านี่ราคานี่คือเพิ่นเปิดให้ต่อได้อีกเด้อครับพี่น้อง
ครับ ต่อรองได้อีกครับ
อ่ะแล้วก็ส่งฟรีพร้อมเด้อพี่น้องครับในภาคอีสานนี่นะครับเนาะนี่พูดคุยต่อรองเอานะครับภาคเหนือภาคกลางภาคใต้อยากได้เบิ่งเอากะคลิปก้อนนี่ก็ถือว่าลงทางเมืองกาญเนาะเก่งเนาะ
ครับลงกลางครับ
หลายหลายตัวอยู่
ลงภาคกลางมีแต่นึกว่าเงินแสนเลยครับ
ครับ กะเพิ่นนึงมักใหญ่ๆก็นี่ซ้ำพี่น้องครับมันหายากซื่อๆเด้อครับเด้อ
ครับ ครับหายากครับช่วงนี้
คือเราให้หาตั้งแบบเกรดเงินแสนขึ้นพร้อมนะครับ
แม่นครับแม่นครับให้หาแต่เกียรเงินแสนแต่ว่าซุมื้อมันบ่มีครับมันหายากครับ
เออ สำหรับผู้ใดว่าที่ว่าอ่าราคาเงินแสนนี่เก็บไว้เลี้ยงเองโลดคือมันบ่ได้เก็บดอกพี่น้องครับ
ครับ ครับ บ่ได้เก็บครับ
ผู้ปัญหาแบบนี้ก็มีนะครับพี่น้องอ่ะนี่ตำนี้บ่มีประกันหายห่วงครับพี่น้องครับอยู่นี่เกรดนี่
ครับ ประกันตำหนิประกันทองให้ครับ
นะครับเนาะ เดี๋ยวบรรชูสิบห้าเบิ้งอ่าแผ่นหลังนะครับเด้อเดี๋ยวขออนุญาตยกกล่อง
ครับ แผ่นหลังเป๋ๆเลยครับ
อ่า เปๆให้เบิ้งนะครับเนาะเออนี่ นี่นะครับเห็นบ่พี่น้องครับว่ามันตัวใหญ่อ่ะหนาๆตัวแรกเล็บบ่มีปัญหา ดูชัดๆนะครับพี่น้องเบิ้งของบุญชูเอาหางสั่นหางยาวเบิ้งเอาพี่น้องครับ
งามครับงามสมเงินครับงัวแม่นี่
ลำตัวยาวอันนี้คือหกหมื่นเก้าต่อได้อีกเด้พี่น้องครับนี่
ครับ
อ่ะ นี่แหละครับผม
โทรก่อนได้ก่อนล่ะครับงัวแม่นี่
ถ่ายย่างบึกเลยนะครับพี่น้อง อ่ะ นี่แหละ โทรโทรไว้ได้ก่อนนะครับอ่ะเบอร์สองเอาเบอร์ไหนครับ
เอาแม่ลูกนี่เลยครับ
อ่ะนี่นะครับเด้อ
แม่ลูกเทียบๆเลยครับ
คู่นี้นี่ต้องบอกว่าพี่น้องผู้ใดมักเรื่องสีนะครับเด้อ
ครับ
เบิ้งสีของลูกตัวนี้เกิดจากแม่นี่แหละครับเป็นแม่เขาแต่ให้ลูกงามแดงเข้มลูกพอได้จักเดือนหรอครับ
ลูกช็อกโกแลตครับสี่เดือนครับผม
นี่ลูกช็อกโกแลตสี่เดือนยังงามด้วยพี่น้องครับตัวนี้ต้องบอกว่าสุดจัดลูกตัวแรกบ่นี่
ครับ ไอ้ลูกแรกเลยครับ
ลูกแรกแม่ทับไปหรือท้องไป
แม่เป็นสัตว์แล้วครับรอบหนึ่งครับ
แม่เป็นสัตว์แล้ว
เอาไปจับสัตว์ไอ้ได้เลยครับ
อ่ะลูกเฮ็ดเขาแม่สูงเท่าไรครับใส่นี่
ทับได้เลย ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าเดี๋ยวพี่น้องจังเบิ่งแม่นะครับเดี๋ยวผมจะถามราคาคู่นี่ให้เบิ่งก่อนซ้ำอยู่น้ำกันเนาะคู่นี้เก๋งเปิดไปเท่าไหร่ครับ
ครับ เอาไว้หกหมื่นเก้าพ่อครับ
หกหมื่นเก้าพี่น้องเป็นจังไดงามๆเทพๆแบบนี้แหละครับ
ครับ แต่ลูกก็ได้ทุนคืนแล้วครับจักหน่อยนี่ครับ
เออ ตาลูกกับเท่าไรเลยพี่น้องครับ อ่าผมเน้นย้ำนะครับเด้อเบิ่งว่าจากมาโนดเห็นคลิปแล้วเฮามาเขาแลนมาเบิ่งตัวจริงอีกนะครับเด้อ
แม่นครับมาเบิ่งหน้าคอกครับ
ต้องมาเบิ่งตัวจริงเห็นกับตานะครับเนาะว่ามันคือในคลิปมันตรงปกบอนะครับพี่น้อง
ครับ
สีแบบนี้แหละตาลูกนี่ก็น่าจะได้ตีทุนขึ้นแหละพี่น้องครับ
เลี้ยงไว้จักหน่อยครับ
แบบนี้ นะครับ
แข้งขาใหญ่ดีอยู่
ลำยาวสีดีค้นหางใหญ่หนังย่นขาใหญ่นะครับสี่เดือนมันมาเก่งนี่
สี่เดือนเต็มครับ
สี่เดือนนะครับเนาะส้นสูงก็จะน่าจะร้อยยี่สิบได้แหละพี่น้องโดยประมาณนะครับเออนี่แม่หนาๆนี่เขาก็เฮ็ดให้เรียบร้อย
เขาเฮ็ดให้แล้ว กำลังเศร้าครับ
เขาหายได้แหละพี่น้องครับ
ครับ
นี่แม่อ่า ลูกแรกนะครับสดๆสีนี่อ่านึกว่าแม่แดงหน่อยดิพี่น้องครับ
ครับ
บัดนี้ลูกนี่เป็นสีน้ำหมากเลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้สีจริงๆนี่เป็นสีน้ำหมากนะครับเนาะ
คือไอ้แม่เพิ่นแดงอะเด้แต่ว่าลูกมันเข้มซื่อ
อ้าวนี่เบิ่งเอา แม่นลูกมันเข้มนะครับเนาะ นี่เบิ่งเอาคู่นี่ เออนี่นะครับเนาะ อยากได้มาเอาสีด้านซ้ายบ่มีปานทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเด้อเดี๋ยวจังเบิ่งแม่เต็มๆเด้อพี่น้อง
ครับ นี่ครับ
เดี๋ยวผมหาพยายามหาภาพให้มันสวยๆกันนะครับเนาะ นี่มุมนี้ล่ะหกหมื่นเก้าต่อเอานะครับเราสิพาเบิ่งแม่ขางนี้
แม่เป็นสัตว์แล้วครับ รอบนึงมาหันครับ
อ่ะแม่พร้อมใส่แล้วพี่น้องครับเออ
ครับ
นี่นะครับเด้อ
สูงร้อยสี่สิบห้าบ่มีตำหนิครับ
ร้อยสี่สิบห้าบ่มีตำหนิ บ่มีจุดเลยพี่น้อง
ครับ
บ่มีจุดขาวจุดอย่างเลยนะครับเด้อเบิ่งมุมนี้ อ่ะเบิ่งใกล้ๆนะครับพี่น้องครับ นี่หน้าตานะครับ เบิ่งคลิปจากบุญชูเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับเนาะ นี่หัวหูหูนะครับ
งูครับ
นี่แม่เนี่ยเบิ่งใกล้ๆนะอ้างลึกดีที่พี่น้องครับบ่รู้ว่า
มันบ่ทันได้อ้วนปานใดซื่อครับลูกกินนม
ครับ ลูกมันเห็นนมอยู่นมกับบ่ติงนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ แต่ว่าก็ถือว่าสดอยู่ครับ
อ่ะได้สดดีเอา หกหมื่นเก้าเออเบิ่งแม่จะสัดขางนี้บ่เนี่ย
ครับ เอาเบิ่งแม่ก็ได้ครับ
เออนี่นะครับเด้อ นี่นะครับ อ่ะ นี่นี่นะครับเราเพิ่นให้ไล่ลูกมาเฮี้ยงกันเบิ่งข้างนี้นะครับเนาะนี่นี่นี่พี่น้องครับนี่แดงจัดได้แหละครับผมย่างเทพ เออนี่เอาเบอร์สองครับเบอร์ที่สามครับบัดนี้
เอาแม่ลูกชุดนี้เลยครับ
ชุดนี้บัดนี้ผู้ใดมักสีคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นหัวโล้นบัดนี้พี่น้องทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ ไผมักแบบนี้เขาแบบนี้ไผมักหัวโล้นเอาคู่นี้
ครับ เออ เฮ็ดเขาให้เราหายแล้วเอาให้ลูกให้ลูกเข้ามาทั้งนี้ครับบัดนี้
ครับ ไปลูกไป
นี่นะครับเดี๋ยวให้เป็นไอ้ไล่ลูกเข้ามาก่อนเออโอเคครับบัดนี้อ้าวตัวนี้ลูกกับสีแดงเข้มคือกันเกิดจากแม่หัวโล้นใหญ่ๆอ่างๆนี่แหละคู่นี้บัดนี้
ครับ
อ่ะคู่นี้อันนี้ลูกพ่อได้ครับน้องเก่งครับ
เป็นลูกออฟฟอร์ดครับผม
ลูกออกฟอร์ดจักเดือนเหรอครับ
สามเดือนจะเข้าสี่เดือนเฮือนครับ
อันนี้ลูกออกฟอร์ดสามจะสี่เดือนหนานะครับเฮ็ดเขาให้แผลหายสนิทแล้วนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่ะนอกตั้งหลังตรงคือกันตัวนี้ลูก สามจะสี่เดือนนะครับแม่สูงเท่าไหร่ใส่นี่
แม่สูงร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
แม่สูงใส่ร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับพี่น้อง
วัดดีๆก็สิได้ร้อยห้าสิบอยู่ครับ
เบียดเบียดร้อยห้าสิบเลยแหละพี่น้องตัวนี้นะครับ
ครับ
อ่าลูกที่ไหนครับนี่
เป็นลูกแรกเลยครับ
เป็นง้วนลูกแรกแม่ทับไป
แม่เพิ่นทับกับไอ้เล็ดกันไว้ครับ รอบผ่านรอบครับ
แม่ใส่กับเล็ดกันเออนี่พี่น้องเบิ่งทายยกด้วยครับเด้อนี่ตัวยาวๆเลยล่ะครับหนังหนาหนังย่นพร้อมนะครับเนาะ
ผสมอยู่นี่แล้วครับ
เล็ดกันนี่ทับอยู่นี่เนาะ
แม่นครับ
อ่ะ
เช็คไข่เช็คหยังให้เรียบร้อยครับ
นี่นะครับพี่น้องครับเอาเบิ้งแผ่นหลังลูกเพิ่นนะครับเนาะเบิ้งไกลๆนะครับ
ครับ
เออเดี๋ยวเป็นผู้ติดถามราคาให้ตอนยืนเฮี้ยงกัน
ลูกออฟฟอร์ด
ลูกออกฟอร์ดแม่
แม่เพิ่นเป็น ซี วาย ศูนย์เก้าหกมีใบอยู่ด้วยครับ
แม่ลูกซีไว้
ครับ
อันนี้เป็นออกฟอร์ดใส่ไปในท้องนี่เล็ดกัน
แม่นครับ เด็ดกันครับ
คู่นี้เก่งเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้แปดหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
แปดหมื่นเก้าต่อรองได้อีกนะครับเนาะ
รุ่นรุ่นเอาครับ
อยากจะยกคู่คือเก่ามีพิเศษให้นะครับ
ครับ
ผู้ใดเอาอ่าซื้อซี่รุ่นหาแม่ลูกสองคู่นี่คุ้มนะพี่น้องครับ กันแม่ลูกสองคู่นี่ก็แสนกูกลัวแสนแสนสี่บ่
แม่นครับ
ประมาณแสนสี่นะครับพี่น้องครับกะที่ต่อได้อีกก็ดอกแสนสี่กลัวๆนะครับเนาะ
ห้อยไผมีงบหอดเป็นแต่เอาไปทีมไว้ได้ครับลูกมันเด็ดทุกตัวไหมครับ
แม่น นี่แม่พี่น้องครับตะกี้งบอันแสนสี่ได้คู่เดียวถึงนี้พี่น้องนี่
ครับ
อ่ะนี่หน้าตาอ่ะเบิ่งสัดๆเด้อครับพี่น้องเด้อ งามๆเลยล่ะสีเข้มทั้งแม่ทั้งลูกเลยล่ะ
ไอ้แม่เพิ่นสิมีปลายหางขาดนิดนึงนะพี่บุญชู
ปลายหางหมายถึงขนหางมันบ่ครับ
ครับ แม่นครับ
อ่าหางมันหางไม่ได้ขาดมันบ่
ไอ้ ถือ ขาดอยู่ครับปลายประมาณนิ้วหนึงครับ
โอ้ปลายปลาย โอ้ปลายนี่มันขาดเด้อครับพี่น้องครับอ่ะแต่ว่าก็เป็นแม่บอกได้
ครับ ถือแม่เหยียบแต่น้อยครับ
แม่เหยียบตะหน่อยนะครับเนาะเป็นแม่
นอกนั้นบ่มีหยังครับ
โบดนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะนี่แหละครับพี่น้องผู้ใดหาแบบนี้อยู่ด้านซ้ายก็บ่มีปานบ่มีด่างคือกันนะครับพี่น้องเด้อจริงๆนี่มันคมใหญ่เด้อครับพี่น้องต้องมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเนาะ
ใหญ่ครับ
เออนี่แหละ
แม่กระทับเล็ดกันไว้ให้แล้วครับ
แปดสิบเก้าแม่เลียดกันนะครับเนาะ อ่ะเบิ่งมุมกว้างๆมานี่เดี๋ยวผมสิย้อนให้เบิ่ง อ่ะออกมาท่าไกลๆให้เบิ่งให้เห็น อ่านี่นะครับ เด้อเอาคู่ที่อ่าสองนะครับพี่น้องครับอ่า เอาพี่น้องครับบัดนี้กะสิมาปิดท้ายด้วยอ่างัวทองแม่ใหญ่นี่นะครับเด้ออันนี้สิปล่อยแบบธรรมชาติให้เล็มหญ้าให้เบิ่งเลยนะครับพี่น้อง ตัวนี้อ่างใหญ่คักเด้อพี่น้องครับเป็นงัวใหญ่แล้วก็เป็นงัวทองพร้อมท้องจักเดือนท้องพอใดครับ
ท้องไอ้พริกแดงครับประมาณจะเข้าห้าเดือนแล้วครับ
อ่าพริกแดงจะหาเดือนแล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับ
อ่าส้นส้นสูงเขาอยู่เท่าไหร่ครับแม่นี่
ร้อยห้าสิบแปดบวกอยู่ครับเกือบร้อยหกสิบพุ่นละ
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบแปดไปหาร้อยหกสิบผุนเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ใส่บักใหญ่เลยพี่น้อง
ครับ
อ่างัวไอ้ลูกที่ใดครับเก่งนี่
เป็นลูกที่สามในท้องครับ
เป็นลูกตัวที่สามนะครับพี่น้องเอาผู้ใดมักงัวหนาๆใหญ่ๆไปเป็นแม่บล็อกนะครับเนาะ
ครับ ใหญ่ๆหนาๆครับตัวนี้
ตัวนี้เก่งเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไปสี่หมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
สี่หมื่นเก้านะครับพี่น้องยังต่อรองได้อีกนะครับเด้อผู้ใดหาใส่ใหญ่แบบนี้นะครับเนาะ
ครับ ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับผม
หางยาวๆอันนี้เปิดให้บ่สูงนะครับพี่น้องครับ
<laughs> ครับ
นี่ย่างหนาย่างลึกนะครับเด้อ
ครับ
อ่ะกินหญ้าเก่งพร้อมนะครับพี่น้องครับเออ
กินยาดีครับ
นี่ เอาผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะโตใหญ่ๆนี่แหละพี่น้องครับ
ใหญ่ๆหนาๆเลยครับ
ใหญ่ๆหนาๆบึกๆนะครับเนาะหางยาวลากดินนะครับเด้อกินเก่งพร้อมนะครับเนาะ
มาเบิ่งตัวจริงนาคอกก็ได้ครับเชื่องอยู่ครับ
ต้องมาเบิ่งตัวจริงหนาคอกนะครับพี่น้องอ่ะ นี่นะครับอันนี้ปล่อยให้ยางไอ้ยางกินหญ้าเล็บหญ้าซื่อๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิไล่ไปอ่าใส่หมูอยู่หุ่นนะครับพี่น้องครับเออนี่นะครับเด้อ อ่ะนี่นะครับเนาะใครอยากได้ก็มาเอาครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะนี่ตัวใหญ่
สี่หมื่นเก้าครับต่อรองได้จักหน่อยครับ
สี่หมื่นเก้าตอนร้องไหนนะครับอ๋อนี่พี่น้องครับ ปวดมูลตูนใส่เบียดร้อยห้าสิบนี่เป็นง้อน้อยไปเลยพี่น้องครับเอามาเลือกเอาหนุ่มเทียบให้มันกับมูลนั่นพี่น้องครับ
<laughs> ครับ ใหญ่ครับ
อ่ะ มาชมตัวจริงหนาคอกได้สุโตแล้วพี่น้องครับมักตัวใดชอบตัวใดนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ผู้ใดเห็นสีแมนนี่บ่ชัดนะครับเดี๋ยวบนชูสีภาพไปเบิ่ง
สีดี
ชัดๆสีดีสุโตนะครับ
ครับ
ก็เก่งน่าจะมีให้แค่นี้เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับมีให้แค่นี้ครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ